โอเคทุกคนคลิปนี้เราจะมาทำ challenge ที่ดังมากที่สุดของเราคลิปหนึ่งเลยก็คือ ทดสอบความอดทนหมานะครับ คราวที่แล้วอ่ะสนิมได้แชมป์ไปใช่ไหม รอบนี้มีผู้ท้าชิงใหม่เราจะมาดูกันว่าในแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยใครจะมีความอดทนมากสุดแล้วสนิมจะรักษาแชมป์ได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนเราจะแบ่งทีมเป็น4ทีมด้วยกันแววเนี่ยจะเป็นโค้ชของสนิม ผมเนี่ยจะเป็นโค้ชของเมอร์ ส้มจะเป็นโค้ชของเบต้า นกยูงจะเป็นโค้ชของนมกล่อง ส้มคิดว่าใครชนะ
เบต้า
ใคร
ไอเบด
คิดว่าไอ้
เฮ้ยชีเมอร์ครับอยู่แล้วครับเหมือนเดิมครับด่านแรกเราเนี่ยก็จะ ให้โค้ชได้บีฟกับนักกีฬาให้อดทนกับอาหารยังไงด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ trick ของโค้ชได้เลยนะครับทุกคนภาชนะของหมาแมวที่เขากินทุกวันเนี่ยเราต้องดูแลความสะอาดเขาให้ดีนะครับบ้านเราใช้ซันไลต์เนเจอร์แคร์สูตรอนามัยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้นครับผม คือเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีแลมโนคลีนสารทำความสะอาดจากธรรมชาติ 100% ครับ ที่สำคัญก็คือปลอดภัยกับเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่มีสีสังเคราะห์และพาราเบนคือตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมละมุนจากยูสุแล้วก็ชาขาวขจัดคราบมันของถ้วยชามได้อย่างดีเยี่ยมครับทุกคนใช้แล้วมั่นใจได้เลยครับเพราะว่า Sunlight Nature Care สูตรอนามัยมีส่วนผสมของ food grade ขจัดคราบมันได้ดีสะอาดเอี๊ยดแถมไม่มีกลิ่นตกค้าง ที่สำคัญคือปลอดภัยกับทุกคนในบ้านโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็น้องหมาน้องแมวครับใช้ซันไลต์สูตรอนามัยแล้วมั่นใจได้ครับว่าเขาจะไม่แสบจมูกไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นตกค้างโดยเฉพาะคราบอาหารแล้วก็คราบน้ำลายที่อยู่ตามขอบตามซอกมุมเนี่ยครับหายเกลี้ยงเลยให้เขาได้กินอร่อยทุกมื้อมั่นใจได้ครับ จะว่าไปเนี่ยเราก็ใช้ซันไลต์มาทั้งชีวิตเลยนะครับทั้งคนแล้วก็หมายิ่งเขาออกสูตรนี้มาก็ยิ่งมั่นใจว่าปลอดภัยกับเราแล้วก็เด็กๆที่บ้านและที่สำคัญก็คือเขาจัดโปรบ่อยด้วยนะครับ
คอย ไหน ใช่ คอย นี่นะพี่เทนะ ห้ามดูปากห้ามกินนะหนิม
พวก
ไม่
กล่องอะไรอย่างเงี้ยต้องอยู่ข้างนอก
นั่งลง
เทคหนึ่ง เอ้ยตบตามด้วย
ไหนนั่งลง ใกล้เกิน ถ้าใกล้เกินมันจะยั่วไงถูกไหม หนิมต้องถอยออกไปหน่อยนะโอเค คอย ไม่กินนะ ห้ามกินหนิมต้องมีสติ หนิมต้องมีสติห้ามกิน เดี๋ยวพี่มาเฝ้าไว้ห้ามกิน ห้ามกินนะ อย่ากินนะ
เฮ้ยร้องร้อง ตอนนี้สนิมคือแบบพยายามมองออกมาข้างนอกเว้ยแล้วก็แบบพยายาม ส่งสายตา
ทำไมมันร้องอ่ะ
มันร้องเพราะมันอยากกินแต่มันโดนคำสั่งอยู่ว่าห้ามกินเดี๋ยวพี่กลับมาเฝ้าไว้
เมื่อกี้มันมอง
มันจะกินเหรอ
มันได้ยิน
มันได้ยินแล้วต้องเบาๆ
เฮ้ยเหมือนจะกิน เฮ้ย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 นั่งลง ต่อ
พี่เลี้ยงใจแป้ว
5 4 3 2
1
ผ่านแล้ว
ไงเด็กปั้นมากับมือ
ลูกแม่ครัว ขโมยอาหารแม่ครัวกิน
เกลียดไอ้ตัวบิว
3 2 ไป โอ้ ตบมือให้สนิมหน่อยครับ เก่งมาก ที่มันร้องอ่ะมันเรียกให้แวว มาแอปพูฟใช่ไหม ให้ตอบรับคำชวนใช่ป่ะด่านแรกสนิมทำได้เย้ เก่งว่ะ
คอย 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 นมกล่องคอย คอยโอเคคอยนะโอเค
คุณหนิมคิดว่าแชมป์คนใหม่จะสามารถล้มคุณได้หรือเปล่าครับ เลียไม้นะครับไม่รู้ความหมายเหมือนกันนะครับแปลว่าเป็นไง
กินยังไม่โดนฝึกแต่ถ้ามันอยู่ได้นานก็เก่งมากนะ
สัญชาตญาณของหมาจรนะทุกคนมันเจอแค่ซองขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คาบลากไปแล้ว
คอย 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 คอยโอเคคอยนะโอเค เลิกเลยนะคอย คอยไว้ก่อนนะอย่ากินนะ
โคตรเร็ว
หวานฉ่ำขอบคุณมากครับ
สมกับที่คาดหวังไว้เลย แล้วก็ พี่ยังไม่พ้นประตูเลยกินและหายไปไหนเนี่ย มันหายไปไหนเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย นั่งลง โอเคไปกิน กิน ไปหยุดหยุด ไปเลิกเลิกไม่โชว์แล้ว เลิกอันนี้ขนมเนี่ยของมือเลย แต่มือห้ามกินโอเคนะมือต้องเฝ้าคอยถ้ามือเฝ้าให้เดี๋ยวพ่อจะให้กินแล้วพ่อกลับมาให้กินเลยแต่มือต้องคอยห้ามกินเด็ดขาดเฝ้าไว้นะเฝ้าคอย คอย
ห้ามแรงวัน
เฮ้ย ไปแล้ว มอง
ของมือคือห้ามนั่งอยู่หน้าถ้วยอาหาร
ใช่ พยายามไม่สนใจอาหาร
อยู่ได้เป็นวันเลย จัดการตัวเองได้เก่งมาก
ส่วนของ นี่ใช้วิธีการบังคับคนให้มาเอาอาหารให้ตอนนี้มือวนไปอีกรอบนะทุกคน จะรอดปะวะ นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย นะเหมือนตัดสินใจอยู่นะ ถ้ากินพ่อจะผิดหวังไหมนะ ฮะ
กินแล้ว
จริงไหมเนี่ย อะไรเนี่ยมือโอ้โหเด็กอัจฉริยะข้ามคืนของพ่อโอ้โห เรียบเลยครับท่านผู้ชมเราเดินออกมาดูวิวดูอะไรไปแล้วเราเดินย้อนกลับไปใหม่ทำไมวะ ฮะ
กินเหมือนยั่วยุอะพ่อ
ฮะ
จัดการตัวเองแล้วเหลือจัดการกับมันเนี่ยแหละ
คอยโนโนโน เบต้าคอยนะ คอยนะ เดี๋ยวแม่มา คอยนะเดี๋ยวแม่มานะ เบต้าคอย มันจะกินง่าย
บอก ฮะ
กินแล้ว 1 นาที
เดี๋ยวนะโค้ชครับ
ไม่มันไม่เคยรอนานขนาดนี้
เพราะว่าปกติเราฝึกไว้ประมาณ60วิ เดินมาทวงด้วยกินหมดแล้วครับ
ไหน
ไหนบอกให้คอยไว้อะเป็นไงบ้าง อ้าวหายไปไหนอะ
หายไปไหนแม่นั่งรอไม่ใช่เหรอ ไหนอะนี่ของใครอะไหนอะอยู่ไหนอะเบียร์ชูด้วยฮะ
เพราะฉะนั้นสนิมชนะในเกมนี้นะครับ1คะแนน ไปไหนวะนี่ขิง
นี่มันเลยคำว่าแพ้ไปแล้ววะ
เลยคำว่าฉลาด
มันใช้คนได้อ่ะ
มันอัจฉริยะไปแล้ว
เออมันเลยคำขั้นคำว่าแบบฉลาดไปแล้ว
สำหรับด่านที่2ทุกคนเราจะฝึกความอดทนหมาด้วยของเล่น เพราะว่าหมาที่เอามาแข่งในวันนี้เป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมกันหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นของเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่ยั่วยวนเขายิ่งกว่าอาหารอีก นั่ง
มือ คอยนะอย่าเพิ่งเล่นนะของเล่นนะรู้ไหม เมื่อกี้10 วิรอบนี้ขอสัก15ได้ไหมคอยสัก15 วินะ ก็ไว้ก่อนนะ ยักเลย
เรียบร้อยแล้ว
2 วิ เหมือนเป็นหมาที่แบบไม่เคยเล่นของเล่นมาก่อนพอมีของเล่นอ่ะมันคาบทุกวันเลยแล้วมันคาบมาเติมที่นอนตัวเองทุกวันอ่ะ
นั่งลง บอกนั่งลงนั่ง คอย3 รอบแล้วนะอายเขา มันกองคอย
ผลสรุปก็คือนมกล่องทำไม่ได้นะทุกคน2 วิแรกมั้งก็เกมละ
ลงมานี่ ค่ะ สนิทนั่งลงนะคะ อยู่นั่งลง คอย ห้าม จนกว่าพี่จะกลับมานะห้ามกัดนะห้ามโอเคไหม
โหบีบยาวเลยไอ้นักกีฬาจำหมดไหมเนี่ย
ห้ามห้ามคอยคอย เริ่ม
เดินมาแล้วเว้ย
ส่งได้อยู่นะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
10 วิ ไม่2 วิ
อะไรนะ
แต่10 วิ
แต่เข้ามาโชว์ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โหของโปรดสนิมอดไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวครับ
นิมเมื่อกี้พี่บอก
เฮ้ยแล้วดูดิเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นมาดิเหงือกติดฟันอีกแล้ว แหม ผลสรุปในเกมนี้นะครับสนิมได้0 คะแนน ดีใจทำไมเนี่ยได้0 คะแนน
เบต้าเรื่องใครนั่งลง นั่งลงนั่งเป็นไหม อ้นคอยนะ คอยนะ อย่าทำให้แม่ผิดหวังเข้าใจไหม เออคอยก่อนเออคอยเดี๋ยวแม่มารับอยู่ตรงนั้นนะห้ามขยับตัว อุ้ย ตกใจหมด มันจะเงื้อหัวขึ้นมาตรงเนี้ย
ทำอะไรกันหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรวะ
ผมเข้าไปวิ่งข้ามไปข้ามมาให้
อ้าว
แพ้พอยตุนเลย
อ้าว
แพ้พอยตุนเลยโอ้ไม่ได้ครับโค้ชไม่ยอมครับ กรรมการทำฟาวล์เลยนะครับ
ก็ challenge เหรอ
challenge ครับ
หันกลับปุ๊บวิ่งมาหาเลย
เราต้องให้เบต้าดีขึ้นคะแนนก็ยังดีโห
โอ้โหแม่งชัด เหมือนโค้ชจริงๆเลย
ให้นะด้วย challenge นะเนี่ย
แต่นานสุดนะ
โอ้ต้องให้เบต้านะครับโค้ชไม่ยอมครับโค้ช challenge ครับ
ครึ่งคะแนนใช่ไหม
ไม่ได้ต้องให้คะแนนเต็มเลย
โอ้
เอาคนไม่
ไม่ได้คะแนนเต็มไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันต้อง3 นาที
แล้วทำไมต้องมาขยับกล้องตอนได้เบต้าด้วยอ่ะ
ก็แค่พี่ตุลไปขยับกล้องก็อยากคาบของมาอวดพี่ตุลผิดตรงไหน
ไอ้อ้วน
อยู่คนเดียวไม่เป็นไรพอมีคนมาเท่านั้นแหละเหมือนแบบตอนแรกเขาไม่ได้สนใจของเล่นเขาเดินออกมา หน้าประตูแล้วทีเนี้ยพอเดินออกมาหน้าประตูมันหลุดกล้องพอตุลเดินเข้ามาขยับกล้องเท่านั้นแหละเบต้าคาบของเล่นไปให้ตุลครับก็คือเกมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเพราะไอ้ตุลนะครับผม
แล้วยังเป็นที่หนึ่งอยู่เลยเป็นที่หนึ่งอยู่
ตอนนี้เบต้ายังได้ที่หนึ่งอยู่ได้ครึ่งคะแนนนะใช่ไหมเรานับเป็นครึ่ง
วะคะแนนเองอะ
ไอ้โค้ชแม่งก็แบบต่อรองเต็มที่เลยอะ
ไอ้จริงอะมันจะไม่ข้ามด้วย
ฮะ
จริงมันจะไม่ข้ามด้วย
จริงเหรอ งั้นถ้างั้นถือว่าเป็น1 คะแนนเพราะว่าโค้ชมา challenge อันนี้เป็นของเล่นที่หนูรักมากใช่ไหมแต่ว่าพ่ออาจจะให้คอย อดทนไว้เฝ้าไว้เพราะว่ามันเป็นสมบัติของหนู นะแล้วพ่อจะออกไปข้างนอกคอยนะนับ1 2คอย จับเวลา ตอนนี้กี่นาทีละ
ตอนนี้ครึ่งนาทีผ่าน
ครึ่งนาที
เรียบร้อย
ฮะ
เออว่ะเรียบร้อย
ฮะ
เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้
เอามาอวดด้วย
โอ้โห
ชนะเอง
โอ้โหอวดด้วยโอ้โหเก่งมากเก่งมากโอ้โห
เก่งว่ะ ทำไมไม่ร้อยนานกว่านี้
โอเคทุกคนก็เกมนี้เบต้าเป็นผู้ชนะนะครับทุกคนถึงแม้ว่าจะมี error จากตากล้องเรานะครับผม
โอ้โหนวดเลย
แชมป์นวดรอแล้วแชมป์ และด่านต่อมานะทุกคนเป็นด่านที่ยากที่สุดเพราะว่าเราจะใช้อาหารที่หมาแบบน้ำลายไหลอะก็คือเอ็นวัวอบแห้งคนจะนั่งล้อมหมากันแล้วก็ร้องเพลงนบโปะหม่ำหม่ำคือเพลงนี้ถ้าเกิดยิ่งร้องหมาจะยิ่งกินใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราจะร้องเพื่อให้หมาไม่กินนะทุกคน คอย 3 2 1นบโปะหม่ำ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  good boy good boy เก่งมากเก่งมาก
ยังไม่จบเลย
เพิ่งฮุกแรกเอง
เก่งมากเก่งมาก
ฮุกแรกก็กินไปแล้วนะครับผม อ่ะปรบมือให้มือหน่อยเย้ good boy เก่งมาก
ชอบ
ชอบชอบ
อย่าเด้อ no no
คอย
คอยนิ่มคอย ไม่ ลืมแล้ว
9 10 3 2 1นบโปะมัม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  good boy good boy เก่งมากเก่งมากเก่ง
นกโปะมัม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 
good boy good boy เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
มัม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  good boy good boy เก่งมาก
เก่งมาก
เฮ้ยมันนิ่งกว่าที่คิดว่ะมัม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  good boy good boy
เก่งมากเก่งมาก นกโปะ
มัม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  good boy good boy เก่งมากเก่งมาก good boy
นกโปะมัมมัม
มัมมัม good boy good boy เก่งมากโอเค
ได้คือจบ
Good boy good boy
แต่จริงๆมันต้องนับตั้งแต่เลียแรกแล้ววะหรือว่าก็ถือว่าไม่ได้อะก็ศูนย์เนี่ย
ใช่ก็ศูนย์
แต่นิ่งกว่าที่คิดหมายถึงว่ามันนึกว่ามันจะแบบ
นึกใช่นึกว่าจะกระโจนใส่นี่มันหาอยู่ตาคอย
ดีแล้ว
คอย
คอย
คอยนะ
4 5 6 7 8 9 10นกโปะมัมมัมมัม good boy good boy เก่งมากเก่งมาก good boy นกโปะมัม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 good boy good boy เก่งมากมากเลย
ได้นาน
นานนาน
นานนาน
สุดเก่งมาก
โอ้ยปรบมือให้เบต้าด้วยครับ เบต้าทำได้นานว่ะ
เก่งมาก
อ่ะนมกล่องนั่ง นั่ง
กล่องนะ
นมกล่องนั่งลง
คอย
คอย คอย
คอย
คอย
นกโปะ นกโปะมัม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  good boy good boy เก่งมากเก่งมาก good boy นกโปะมัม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  good boy
เรียบร้อย
ยังงงอยู่
ฮุกแรกได้ฮุกหนึ่ง
ได้หนึ่งฮุก
นานสุดแล้วตั้งแต่3เกมเนี่ย
มันงงนิดนึงนะ
งง
มันงงนิดนึง
ก็ปรบมือให้น้องกล่องด้วยครับ ผู้ชนะของเรานะครับ แชมป์ใหม่ประจำปี 2024 นะครับนั่นก็คือเบต้า ผู้อดทนที่สุดในบ้าน ปรบมือให้เบต้าด้วยนะครับ
แคมป์ใหม่ ส่วนตัวข้างหลังมันจะเป็นแคมป์